ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยฮะคุณผู้ชมอาจจะมีโอกาสได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วอุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
จังหวะที่เครนยกบ้านน็อกดาวน์ข้าม
อา
สายไฟฟ้าที่มันสูงมากๆเลยนะครับตอนนั้นคือเราเราก็ลุ้นกันเลยเอ้ยมันจะข้ามผ่านไหมอ่ะข้ามผ่านมาแล้วแต่คุณผู้ชมฮะจังหวะนั้นเครนเหมือนรับน้ำหนักไม่ได้ทำให้บ้านน็อกดาวน์เนี่ยหล่นใส่บ้านอีกหลังหนึ่งคนในบ้านรอดตายหวุดหวิดครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮ โอ๊ย
มีคนเป็นอะไรไหมคะ มีคนเป็นอะไรไหมคะ เข้าทางไหนคะบ้านหลังนี้ เป็นอะไรไหมคะ มีคนอยู่ไหมคะ
นี่คุณผู้ชมฮะจังหวะที่คือหลังจากที่เครนมันยกบ้านน็อกดาวน์ข้าม
โอ๊ย เออ ค่ะ
เสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าใช่ไหมมันสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
สูงจริงๆคำถามก็คือมันสามารถที่จะเอาเครนขนาดไหนน้ำหนักเท่าไหร่ยกแบบนี้ได้
โอ้น่ากลัวมาก
อ่ะคำถามแรกคำถามที่สองได้ยินเสียงไหมครับในคลิปเนี่ยคือมันจะอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่คนที่ถ่ายคลิปแล้วมีการตะโกนถามมันกินเหล้าหรือเปล่า
เออ ทำไมรู้สึกบังคับเครนแปลก ๆ
เออบังคับเครนแปลกๆนะแล้วคือเขาบอกอาชีพจุดๆๆอ่ะ หายละอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันเกิดเหตุแบบนี้มาหลังจากนั้นวิ่งไปต่อที่บ้านหลังนั้นครับ
อ๋อ มีคนเป็นอะไรหรือเปล่า มีคนอยู่บ้านไหม?
มีใครอยู่ไหมคะ มีครับ
อุ๊ย ตายแล้ว แล้วเขาเป็นไรไหมคะ?
มีคนอยู่รอดตายแบบหวุดหวิดจริงๆน้องเจ้าของบ้านเล่าวินาทีบอกว่าตอนนั้นนี่มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งถล่มลงมาเลยอ่ะ
โอ้ โอ๊ย น่ากลัวมาก
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นคลิปตอนที่รถเครนเนี่ยยกบ้านน็อกดาวน์น้ำหนักกว่าหนึ่งตันครับลงจากรถบรรทุกโดยได้ยกข้ามสายไฟฟ้าแรงสูงกว่าสิบเมตรเพื่อเตรียมมาวางไว้ในพื้นที่บ้านมันก็มีการปรับพื้นที่แล้วล่ะครับแต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้น คือรถเครนเนี่ยรับน้ำหนักเครนไม่ไหวพลิกตะแคงนะครับบ้านน็อกดาวน์ก็ตกใส่หลังคาบ้านที่อยู่ติดกันกับไซต์งานก่อสร้างหลังจากนั้นผู้รับเหมาก่อสร้างรวมทั้งผู้ควบคุมงานวิ่งเข้าไปในบ้านหลังที่ถูกบ้านน็อกดาวน์เนี่ยหล่นใส่แล้วก็ตะโกนถามหาคนที่อยู่ในบ้าน มีเสียงคนในบ้านตอบรับออกมาก่อนที่จะช่วยกันเนี่ยฮะคืองัดหน้าต่างพาชายที่ติดในบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายนะครับ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะฮะในซอยกลางเมือง ซอยเก้าเขตเทศบาลนครขอนแก่น ยี่สิบสาม มกราคมคุณผู้ชมฮะก็วันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
หลังเกิดเหตุไปเจอบ้านหลังนี้
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เลขที่ ห้าหกหนึ่งทับหนึ่ง นะคะ ลักษณะเนี่ยจะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ ถูกบ้านน็อกดาวน์ตกใส่เนี่ย คุณผู้ชมคือเราจะเห็นภาพแล้วนะว่ามันโหเสียหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ
จริงนะ
อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ แต่โชคดีอย่างที่คุณต้นกล้าบอกไงไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายอะค่ะ
อืมน้องนครินทร์ชินบุตรนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของบ้านเดี๋ยวน้องเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมวินาทีที่บอกว่าตนเองเนี่ยอยู่ภายในบ้านตอนนั้นก็เดินออกมาจากห้องพักเลยจะไปรอทำงานในช่วงบ่ายหลังจากที่เดินออกมาจากห้องผมได้ยินเสียงโครมใหญ่เลย
เดินออกมาจากห้อง
ดังมาก
ดังมากครับมันเสียงเหมือนระเบิดก่อนที่จะมีเศษไม้และก็ฝุ่นเนี่ยโอ้โหเต็มบ้านตั้งสติได้ก็ตะโกนไปถามอาเอ้ยหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นห่วงไง
เออปรากฏว่า
ไม่มีเสียงตอบรับเลยจากนั้นเขาเลยพยายามจะเดินออกจากบ้านนะคะ
นี่ไง
แต่ก็ไม่มีทางออกเนาะ หาทางไม่เจอเลย จนกระทั่งทางผู้รับเหมาอะค่ะ เขามางัดหน้าต่าง เสร็จปุ๊บก็ช่วยเขาออกมาได้นะคะ
อือ
คือตัวเขาเขาบอกรอดตายมาได้แบบนี้ เพราะว่าห้อยเหรียญ ถามเหรียญอะไรล่ะ หลวงพ่อไฉนที่วัดสังขปีดี
ครับ
รุ่นพยัคฆ์ติดปีกรุ่นสอง
โอ้โห
ก็เลยรอดตาย
อ่านี่บอกแบบนี้หวุดหวิดจริงๆเลยนะ
อืม
อ้าวคุณผู้ชมอ่ะลองฟังเสียงน้องหน่อยนะฮะ
ตุ้มเลยทีนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมเดินออกมาจากห้องมันระเบิดเลยตุ้มเลยทีนี้ลงมาตรงนี้เลย ตุ้มตุ้มตุ้มเศษอะไรลงมาผมอยู่ตรงนี้เลยเอ้าเสียงยังหมดผมก็เลยตะโกนออกไปหาอาอาผมยังอยู่บ่คันนี้พ่อผมยังอยู่ตรงนี้ไหม หมาผมเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่รู้เรื่องออกหาทางออกเดินหาทางออกเขาก็เลยมางัดตรงนี้ออกให้
มีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับถึงว่ารอด
ก็มีหลวงปู่นี่นะครับ
หลวงปู่
หลวงพ่ออะไรนี่หลวงพ่อชนัยนะครับ
โอ้คำถามเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็คนก็บอกว่ามันเกิดจากเครนอีกแล้วเหรอแล้วทำแบบนี้จะยังไงบ้างยินดีด้วยนะครับคุณได้บ้านหลังใหม่แล้วแต่การได้บ้านหลังใหม่แบบนี้มันก็ไม่โอเคนะฮะทีนี้ญาติผู้เสียหายคุณนิพาหินล่าบอกแบบนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยฉันกำลังซักผ้าอยู่และได้ยินเสียงดังเลยรีบออกมาดูเอ้าเครนมันพาดทับบ้านเสียหายพร้อมกับมีบ้านน็อกดาวน์อยู่ในบ้านด้วยมันลอยมาจากไหนอ๋อไอ้เครนนี่แหละที่มันพามานะครับหลังเกิดเหตุก็คาดว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของคนขับเครนเมื่อยกเครนบ้านน็อกดาวน์ที่มันมีน้ำหนักขึ้นไปจนถึงปลายเครนแล้วเนี่ยข้ามสายไฟฟ้าคือควรที่จะหย่อนบ้านน็อกดาวน์ลงปรากฏว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้คือไม่แน่ใจว่าตรงที่รับน้ำหนักมุมสี่มุมของเครนเนี่ยมันแน่นหนาไหมถูกไหม
อืม ค่ะ อืม อืม
เออเขาต้องกะจังหวะต้องกะน้ำหนักดีๆมันจะเอ็นไปซ้ายเอ็นไปขวา หลังเกิดเหตุครับทางบริษัทของรถเครนบอกแต่เพียงว่าเดี๋ยวจะให้ประกันภัยบริษัทประกันภัยเดี๋ยวมาตรวจสอบนะ เพื่อจ่ายค่าเสียหายแต่หากประเมินค่าเสียหายต่ำเนี่ยตนเองก็ต้องหาเงินมาซ่อมแซมบ้านอีกคุณนิพาบอกแบบนี้อยากขอความเป็นธรรมในเรื่องดังกล่าวด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ้าวสรุปว่าตอนนี้ตอนนี้นะเขาก็ต้องให้ประกันมาดู
อืม
ถ้าประกันมาดูอาจจะไม่ครอบคลุมไหมล่ะ
ค่ะ
อาจจะได้แค่บางส่วน
อืม
เออ ดีนะเนี่ยเดชะบุญที่ไม่มีคนเจ็บด้วย
โอ้ไม่งั้นรับผิดชอบกันไม่ไหวเลยจริงๆนะคนเจ็บคนเสียชีวิตขึ้นมาทั้งชีวิตเลยนะคุณนะ
อืม อืม
ต้องระแวดระวังกันให้มากกว่านี้นะคะแต่ภาพนี้ยอมรับเลยว่าน่ากลัวแล้วก็หวาดเสียวมากๆจริงๆอ่ะ
น่ากลัวมากแปลว่าสายไฟฟ้าสายสื่อสารที่มันอยู่เนี่ยคือมันอยู่ค่อนข้างจะเตี้ยถูกไหม
เออ ค่ะ
กว่าบ้านน็อกดาวน์ที่เขาจะทำหรือว่ายังไงฮะสุดท้ายถึงต้องตัดสินใจเอาเครนเนี่ยมายกบ้านน็อกดาวน์อันนี้ขึ้นซึ่งมันสูงมาก
อืม อืม ค่ะ สูงสูงจริงว้ายเห็นภาพแล้วหวาดเสียว
นะ
อ่ะได้บ้านใหม่อ่ะ
อืม
เออเหมือนรีโนเวทไปเลยอ่ะ
รีรีโนเวทไปด้วย
ใช่บ้านหลังเนี้ยเออ
แบบไม่เต็มใจแล้วไม่รู้จะได้เงินเต็มจำนวนหรือเปล่าด้วย
นั่นแหละ
ครับ
แล้วระหว่างนี้อยู่บ้านก็ไม่ได้จะไปอยู่ที่อื่นนะเสียสตุ้งสตางค์อีกนะคุณ
เพราะเพราะจริงๆเนี่ยคือคนคอมเมนต์แล้วก็เห็นเหมือนกันว่าบริษัทรถเครนเนี่ยต้องรับผิดชอบคุณจะมาโบยว่าเดี๋ยวรอให้ประกันภัยเนี่ยมาเคลมมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืมถูก ถูกต้องค่ะ